สวัสดีครับผมหมอทรงกฎครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งของร่างกายนะครับนั่นคือพลังชีวิตหรือทางจีนเรียกว่าพลังชี่พลังชี่เนี่ยคือสิ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดำเนินกิจกรรมทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ทั้งการออกกำลังกายการเดินการวิ่งทุกอย่างเราใช้พลังชี่หมด แต่ตอนนี้ครับมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้พลังชี่ของเราเนี่ยหายไปนั่นก็คือการใช้ชีวิตของเรานั่นเองครับ ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอย่างประมาทครับเรียกได้ว่า เรา นอนดึกเรากินของมันของทอดกินอาหารที่ไม่เป็นมิตรกับร่างกายครับทำให้พลังเหล่านี้หายไปเราจะสังเกตตัวเองง่ายๆครับว่าเราเริ่มมีอาการเหล่านี้หรือยังครับ อย่างแรกตื่นขึ้นมาครับไม่สดชื่น อย่างที่สองครับตอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับอย่างที่สามอารมณ์แปรปรวนง่ายสวิงสวายครับรู้สึกหงุดหงิดไปซะทุกอย่าง และอย่างที่สี่ครับเริ่มเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้นะครับข้อใดข้อหนึ่งย้ำว่าข้อใดข้อหนึ่งนะครับนั่นแสดงว่าคุณเริ่มพลังชี่หายแล้วครับ ทางแก้ทางเดียวคือการเพิ่มพลังชี่เข้าไปการเพิ่มพลังชี่เนี่ยมีหลากหลายวิธีอาจจะเคยได้ยินชี่กงใช่ไหมครับชี่กงคือการออกกำลังกายแบบช้าๆ ภายใต้แสงแดดที่ ลำไรนะครับหรือแสงแดดตอนเช้า เหยียบบนพื้นดินเพื่อรับพลังจักรวาลอันนั้นคือการเพิ่มพลังชี่ในธรรมชาตินะครับ อย่างที่สองการกินอาหารที่มีคุณภาพครับ กินอาหารที่ดีกินอาหารที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นก็เป็นการเพิ่มพลังชี่ได้ดี แต่ถ้ามันยากไปครับอย่างที่สาม การกินอาหารเสริมก็เป็นทางออกที่ดีสำหรับคนที่มีเวลาน้อยครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวของบาเลนเซียบาเลนเซียเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ช่วยเพิ่มพลังชี่ได้ดีมาก เนื่องจากว่าส่วนประกอบของมันครับประกอบไปด้วยหนึ่งโสม โสมตัวนี้กินเข้าไปจะกระตุ้นให้พลังชี่ของเราทำงานได้ดีขึ้นแต่โสมตัวเดียวทำงานได้ไม่ดีพอครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้ร่างกายเราร้อนเกินไปทำให้เกิดร้อนในง่ายมีอาการนอนไม่หลับมีอาการคอแห้งดังนั้นเราเลยต้องมีสมุนไพรตัวอื่นใส่เข้าไปด้วยครับ มีทั้งหวยซัวนะครับที่ช่วยในการบำรุงปอดมีทั้งฉ่างฉิกที่ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนเลือดทำให้หัวใจทำงานได้ปกติ ครับและตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งเขากวางกระตุ้นให้ฮอร์โมนต่างๆทำงานได้อย่างดีขึ้น ม้าน้ำกระตุ้นให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสนะครับ และตัวสำคัญตัวหนึ่งครับนั่นคือเห็ดถังเช่า หลายๆคนรู้จักกันอย่างดีครับเห็ดถังเช่าเราจะเห็นเป็นตัวนี้นะครับเป็นเห็ดถังเช่าสีทอง ตัวนี้ขายในท้องตลาดเยอะมากครับ ซึ่งมีสรรพคุณในการกระตุ้นให้ไตทำงานได้ดี และทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวย เรื่องทางเพศอะไรก็จะดีขึ้น การนอนไม่หลับอะไรพวกนี้จะดีขึ้นครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับ เห็ดถั่งเช่าสีทองเนี่ย มันบำรุงพลังชี่ไม่ได้ครับ มันแค่กระตุ้นให้ไตทำงานดีขึ้น แต่ไม่ได้ช่วยทำให้พลังชี่ดีขึ้น ดังนั้นเวลากินต่อเนื่องไปนานๆพลังชี่ก็จะไม่ขึ้นเท่าไหร่ ทางจีนก็เลยใช้เห็ดอีกชนิดหนึ่งครับที่เป็นต้นแบบของมันคือเห็ดถั่งเช่าทิเบต หรือเป็นเห็ดตัวหนอน เห็ดตัวหนอนตัวนี้นะครับ เวลากินเข้าไปครับมันจะกระตุ้นพลังชี่ได้ดีมาก ซึ่งข้อเสียมีอย่างเดียวคือราคาแพงมากครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท แต่เราอยากให้มันได้สิ่งที่ดีที่สุดครับ บาเลนเซียของเราครับ ใช้เห็ดถั่งเช่ากิโลละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ เพื่อกระตุ้นให้พลังชี่ของทุกคนที่กินเนี่ยฟื้นตัวได้ไวครับ พอพลังชี่ดีนะครับ พลังชีวิตดี ทุกอย่างก็ดีครับ เพราะนั้นใครที่เริ่มมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายอ่อนแรงนะครับ รวมไปถึงคนที่กลัวว่าตัวเองจะป่วยง่าย เราป้องกันตัวเองได้ง่ายๆครับ ด้วยการทำให้พลังชีวิตของเราหรือพลังชี่ของเราเติมเต็มอยู่เสมอ บาเลนเซียคือทางออกนั้นครับ ขอบคุณครับ